สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็จะมีเรื่องมาเล่า เป็นเรื่องราวของสองหนุ่มใหญ่เพื่อนซี้ที่เข้าไปหาของป่า แล้วไปเจอถ้ำลึกลับแห่งหนึ่ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เรื่องเล่าข้างกองไฟค่ำคืนนี้ เสนอเรื่อง ถ้ำคำรามแห่งลุ่มห้วยผาคราม ลุ่มห้วยผาคราม เป็นป่าดิบชื้นที่คนแถบอีสานรู้กันดีว่า ลึกและรกจนแทบไม่มีใครกล้าเข้าไปคนเดียว นอกจากนายพรานและนักหาเห็ดบางคน แต่แม้จะเข้าไปก็เดินกันเพียงขอบขอบป่าเท่านั้น กลางป่าแห่งนี้มีเรื่องเล่าว่า เคยมีถ้ำต้องห้ามอยู่แห่งหนึ่ง เป็นถ้ำที่ยังไม่มีใครระบุพิกัดได้แน่ชัด รู้เพียงแต่ว่า ใครที่หลงเข้าไป จะได้ยินเสียงเหมือนใครกระซิบ หรือคำรามเบาๆจากข้างใน ทั้งที่ไม่มีสัตว์ใหญ่ชนิดไหนอยู่ในนั้น หลายคนเชื่อว่าเป็นแค่เรื่องเล่า แต่คืนนี้มันกำลังจะกลายเป็นเรื่องจริงของชายสองคน
ก้องชายวัย40ปลายๆเป็นนายพรานเก่าที่ไม่ค่อยกลัวอะไร เดินป่าเก่ง แต่ไม่เชื่อเรื่องผีมากนัก ธนงเพื่อนสนิทวัยเดียวกัน ชอบไปป่าด้วยกัน แต่กลัวเรื่องลี้ลับมากกว่า เป็นคนละเอียด รอบคอบ ทั้งสองคนตั้งใจจะเข้าไปหาเห็ดโคนที่ผุดขึ้นเฉพาะหลังฝนแรก และมักขึ้นอยู่ในป่าลึกใกล้รอยหิน พวกเขาไม่รู้เลยว่า เช้านี้คือจุดเริ่มต้นของคืนที่ยาวที่สุดในชีวิต
สายวันนั้นทั้งคู่เดินลึกเข้าไปกว่าทุกครั้ง เพราะปีนี้เห็ดโคนน้อยมาก ระหว่างเดินก้องเป็นคนแบกมีดพร้า ส่วนธนงถือไฟฉายกับเป้ ท้องฟ้าปิดครึ้ม ลมเย็นๆพัดทำให้ใบไม้ไหวเป็นระยะ ระหว่างเดินธนงสังเกตเห็นรอยเท้าแปลกๆตรงโขดหิน ก้อง รอยอะไรเนี่ย ใหญ่ผิดปกติ ก็สัตว์นั่นละมั้ง หมูป่าหรือไม่ก็หมี แต่มันเหมือนรอยเท้าคน แต่ยาวกว่าปกติหลายเท่าเลย ก้องเดินเข้าไปดูใกล้ๆแล้วขมวดคิ้ว รอยนั้นเหมือนรอยเท้าคนจริงๆ แต่มีนิ้วเพียง4 นิ้ว และเป็นรอยลึกลงไปเกือบ2 นิ้ว เหมือนมีน้ำหนักตัวมากผิดปกติ ก่อนที่ธนงจะพูดอะไร เสียงหนึ่งดังมาจากลึกเข้าไปในป่า มันเป็นเสียงต่ำ ลึก เหมือนคำรามแผ่วๆ ที่สะท้อนตามต้นไม้ จนขนคอทั้งคู่ลุกขึ้นพร้อมกัน ก้องจับมีดแน่น ส่วนทนงเปิดไฟฉาย แม้จะเป็นกลางวัน เสียงอะไรวะ ก้อง ไม่รู้ แต่ไม่ใช่สัตว์ที่กูเคยได้ยินแน่ๆ ทั้งคู่มองหน้ากันอย่างลังเล ก่อนตัดสินใจเดินลึกต่อไปตามเสียงนั้น โดยบอกกันว่าแค่ดูว่าเป็นอะไร แล้วก็ถอย แต่ไม่มีคำว่าถอย เพราะสิ่งที่พวกเขาเจอถัดไป จะทำให้พวกเขาไม่สามารถกลับทางเดิมได้อีก เดินไปได้ไม่นาน ทั้งคู่ก็พบปากถ้ำใหญ่ที่ถูกต้นไม้ขึ้นปกคลุมเหมือนตั้งใจปิดบัง บริเวณหน้าถ้ำมีลมเย็นพัดปกมาเรื่อยๆ ทั้งที่ข้างในมืดสนิท ก้องใช้มีดพร้าแหวกเถาวัลย์ออก แล้วฉายไฟเข้าไป ผนังถ้ำมีรอยขีดเขียนแปลกๆ เป็นรูปคล้ายคนหลายแขนหรือสัตว์ประหลาด บางรูปเหมือนมนุษย์ แต่มีดวงตาสามดวง ก้อง ถ้ำนี้ไม่ใช่ถ้ำธรรมดาแน่นอน กูว่าเราเข้าไปดูสักหน่อยแล้วกลับเถอะ จะได้ไม่ค้างคา ทนงลังเลอยู่นาน แต่สุดท้ายก็พยักหน้า ทั้งคู่ก้าวเข้าไปในถ้ำพร้อมไฟฉาย ก้าวแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก้าวที่สองลมเย็นๆวูบขึ้นมาจากด้านใน ก้าวที่สามพื้นถ้ำเริ่มเอียงลงเล็กน้อย ราวกับกำลังเดินลงสู่ใต้ดิน แล้วทันใดนั้น ประตูทางเข้าถ้ำด้านหลัง ปิดดังปลึ้ง ราวกับมีอะไรดึงเถาวัลย์กลับเข้าที่ ทั้งคู่หันหลังกลับแทบพร้อมกัน ปากถ้ำที่ควรเปิดไว้ กลับถูกเถาวัลย์ทึบๆปิดเหมือนเดิมทุกอย่าง เสียงป่าข้างนอกเงียบหายไปหมด ก้อง เราออกไม่ได้แล้ว แต่ก่อนจะได้พูดอีกคำ เสียงคำรามเดิมดังจากลึกลงไปในตัวถ้ำ คราวนี้ดังและใกล้กว่าเดิมมาก
ทั้งสองคนไม่มีทางเลือก นอกจากเดินต่อไปตามทางที่มีเพียงหนึ่งเดียว
ยิ่งเดินลึกลงไป เสียงเหมือนลมหายใจก็ยิ่งดังขึ้น ราวกับมีอะไรใหญ่ ๆ อยู่ข้างล่าง ไฟฉายของทนงส่องไปที่ผนังถ้ำอีกครั้ง แต่คราวนี้ภาพที่อยู่บนผนังไม่เหมือนตอนแรก บางรูปที่เคยนิ่งอยู่ กลับปรากฏรอยใหม่เพิ่มขึ้นเหมือนเพิ่งถูกขีดเขียนเมื่อกี้ และที่ชวนขนลุกที่สุดคือ รูปหนึ่งเป็นรูปชายสองคนกำลังเดินอยู่ในถ้ำเหมือนพวกเขาเป๊ะๆทนงหน้าเสียทันที ก้อง รูปนี้มัน มึงดูก่อน ไม่ใช่แค่เรา
ก้องกระซิบ รูปข้างหลังมันมีอะไรตามเรามา เมื่อส่องไปด้านหลังของภาพ เงาใหญ่ ๆ ที่มี4นิ้วและดวงตาสามดวงกำลังยืนอยู่หลังสองคนในรูป พวกเขาหันหลังกลับแบบไม่ได้นัดหมาย ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น แต่ลมเย็นๆวูบผ่านข้างหู เหมือนมีใครยืนอยู่ใกล้มาก ก้องกระซิบเบาๆ มีอะไรเดินอยู่หลังเราแน่ ๆ แต่ไม่ให้มันรู้ว่าเรารู้ เดินต่อไป ทั้งสองจึงเดินลงไปลึกกว่าเดิม แม้หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยิน
ทางเดินแคบๆ จู่ๆ ก็เปิดกว้าง กลายเป็นโถงถ้ำใหญ่สูงเท่าตึก5ชั้น ผนังถ้ำเต็มไปด้วยลวดลายเรืองแสงสีฟ้า เหมือนแร่ส่องแสงเอง กลางโถงมีเสาหินสูงมาก เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าต้นตาล แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งคู่ต้องกลืนน้ำลายคือ บนเสามีรูเล็กๆ เต็มไปหมด เหมือนโพรงสัตว์หลายร้อยโพรง จู่ๆ ก็มีเสียงเหมือนบางอย่างไต่ภายในเสา
เสียงเหมือนกรงเล็บกระทบหิน ทนงแทบยืนไม่ไหว กอง กูว่าในโพรงพวกนั้น มันไม่ใช่นก ไม่ใช่ค้างคาว มันใหญ่กว่านั้น กองพูดเบาๆ กูรู้ แต่ตอนนี้เราต้องหาทางออก ทันใดนั้นเอง ลมแรงสุดยอด พัดวนรอบทั้งโถง ไฟฉายสั่นไปมา เงาร่างมหึมาวิ่งผ่านผนังถ้ำอย่างรวดเร็ว ทั้งคู่เห็นเพียงเงาที่มีสามดวงตาและร่างสูงเกือบ3 เมตร มันหยุดอยู่บนเสาหิน แล้วปล่อยเสียงคำรามลึกๆ ดังสะท้อนทั่วถ้ำเหมือนเสียงสัตว์หลายตัวร้องพร้อมกัน
ทนงแทบกรีดร้อง แต่ก้องรีบดึงให้หมอบหลังหินก้อนใหญ่ สิ่งนั้นเดินวนรอบเสา เหมือนกำลังดมกลิ่นอะไรบางอย่าง ทีละก้าว ทีละก้าว มันกำลังหาเรา ก้องกระซิบ พวกเขารู้ทันทีว่า ถ้าสิ่งนั้นเจอ คงไม่มีโอกาสกลับไปเล่าให้ใครฟัง
ตอนสิ่งลึกลับเดินผ่านไปไกล ทั้งคู่รีบแอบย้ายไปอีกมุมของโถงถ้ำก้องสังเกตว่าพื้นถ้ำมีวงกลมสลักไว้อย่างประหลาด เหมือนแผนที่หรือสัญลักษณ์บางอย่าง ตรงกลางวงนั้นมีหลุมลึกที่มีลมเย็นพัดขึ้นมาไม่หยุด ลมที่ขึ้นมานั้นไม่ใช่ลมธรรมชาติ เพราะมันมีเสียงหายใจปนอยู่ด้วย เมื่อกล้องใช้ไฟฉายส่องลงไป ปรากฏว่าหลุมนี้ลึกมาก แต่ผนังภายในมีลวดลายเรืองแสงคล้ายกับผิวหนังของสิ่งมีชีวิตไม่ใช่หิน นี่มิใช่รูธรรมดา มันเหมือนหลอดลมของสัตว์ยักษ์ ธนงพูดด้วยเสียงสั่น ทันใดนั้น พื้นใต้เท้าสั่นแรง เหมือนมีอะไรขยับจากด้านล่างถ้ำทั้งถ้ำเริ่มสั่นเหมือนกำลังหายใจตามสิ่งมีชีวิตยักษ์ที่อยู่ข้างล่างนี้ ก้องดึงธนงให้วิ่งหนีทันที หนีไปทางอุโมงค์นั้นเร็ว พวกเขาวิ่งเข้าไปในอุโมงค์แคบๆ โดยไม่รู้ว่ามันจะพาไปไหน ด้านหลังเริ่มได้ยินเสียงสิ่งใหญ่ ๆ เคลื่อนตัวตามมา เสียงหินแตก เสียงคำรามลึกดังสะท้อนเหมือนพายุลูกใหญ่กำลังวิ่งไล่ตาม
หลังวิ่งมานานหลายสิบนาที จนขาแทบหมดแรง จู่ๆอุโมงค์ก็เปิดออกสู่ปากถ้ำที่มีแสงสว่างลอดเข้ามา ทั้งสองคนพุ่งออกไปทันที ก่อนที่เสียงคำรามนั้นจะดังปิดท้าย เหมือนสิ่งลึกลับอยู่ตรงปากอุโมงค์มีกล้าออกมา ฮ่ารอแล้วก้องรอแล้วทนงหอบหนักจนแทบล้ม แต่พวกเขารู้ตัวช้าไป ว่าสิ่งที่อยู่ข้างนอก ไม่ใช่ป่าที่พวกเขาเดินเข้ามาอีกต่อไป แสงอาทิตย์แปลกตา ท้องฟ้าสีฟ้าอมม่วง ต้นไม้สูงใหญ่ผิดปกติ เหมือนอยู่ในอีกโลกหนึ่ง แม้แต่ลมก็มีเสียงแผ่วๆ คล้ายเสียงคนกระซิบ กองมองหน้าเพื่อนแล้วพูดสั้นๆ เรายังไม่กลับโลกเดิม ท่านลงตัวสั่น แล้วถ้ำมันพาเรามาที่ไหนวะก้อง ยังไม่ทันตอบ ทั้งคู่ดิ้นเสียนฝีเท้าหนักๆ เดินเข้ามาจากพุ่มไม้ ใบไม้สั่น เหมือนมีหลายตัวเดินล้อมเข้ามา เสียงกระซิบหลายเสียงดังพร้อมกัน เหมือนพูดเป็นภาษาอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ของมนุษย์ ก้อง ธนง เสียงนั้นเรียกชื่อพวกเขาอย่างชัดเจน แต่เป็นเสียงจากหลายปาก หลายตัว ดังไม่พร้อมกัน
สองคนยืนขาแข็ง หัวใจเต้นแรง ราวกับกำลังจะได้พบเจ้าของเสียงในถ้ำตัวจริง เรื่องของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
เสียงฝีเท้าหนักๆ ย่ำใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ใบไม้สั่นวือๆเหมือนมีอะไรสูงใหญ่หลายตัวกำลังเคลื่อนล้อมเข้ามาจากสามด้าน ทนงกระซิบเสียงสั่น ก้อง มันเรียกชื่อเราได้ยังไง ก้องกำมีดแน่นจนเส้นเอ็นขึ้นแขน อย่าออกตัววิ่ง ถ้ามันอยากให้เราตาย เราตายไปนานแล้ว พุ่มไม้ตรงหน้าเริ่มแหวกออก เงาสูง2 เมตรกว่า ทรงเหมือนมนุษย์แต่ผอมยาวผิดปกติ ผิวคล้ำเหมือนหินภูเขาไฟ เนื้อเป็นสันเหมือนเกล็ดบางๆ แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งคู่หายใจไม่ออกคือ พวกมันมีสามดวงตา เรืองแสงสีฟ้าเหมือนในภาพบนผนังถ้ำ พวกมันเดินออกมาห้าตัว ล้อมทั้งสองคนไว้เหมือนเหยื่อ หนึ่งในนั้นยืนใกล้ที่สุด มันก้มหน้าเล็กน้อยและเอามือสี่นิ้วแตะอกตัวเอง ออกเสียงประหลาด โมโน
ก้องกับธนงไม่เข้าใจ แต่ธนงสังเกตว่ามันไม่ได้โจมตี ตัวที่อยู่ด้านขวาเอามือแตะผืน แล้วลากนิ้วเป็นเส้นยาว สักพักมันเขียนเป็นสัญลักษณ์เรืองแสงออกมา คล้ายรูปประตู ดวงตา และภูเขาสูงอยู่ในลำดับเดียวกัน ก้องมองแล้วกระซิบ มันพยายามสื่ออะไรบางอย่าง เหมือนจะชี้ว่า เรามาจากที่นั่น ทันใดนั้น ตัวที่สูงที่สุดยกมือขึ้น และพูดด้วยเสียงที่ทำให้หัวใจทั้งคู่เกือบหลุดออกมา กลับไปคำนี้ออกเสียงชัดเจนอย่างภาษาไทย แต่สำเนียงเหมือนคนเรียนรู้จากเสียงสะท้อนในถ้ำธนงหน้าเผลือนก้อง มันพูดไทยได้ ก้องตอบเบาๆ มันต้องได้ยินเราในถ้ำสิ่งมีชีวิตสามตาเหล่านั้น ค่อยๆถอยหลัง ก่อนจะหันไปชี้ทางซ้าย ซึ่งเป็นเส้นทางแคบๆ ระหว่างโขดหินและป่ามืด จากนั้นมันทั้งหมดก็เดินหายเข้าไปในต้นไม้เหมือนควัน ทิ้งเพียงเสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนลม กลับไป
ทั้งสองคนตัดสินใจเดินไปตามทางที่มันชี้ เพราะไม่มีทางเลือกอื่นในโลกประหลาดนี้ แสงอาทิตย์เริ่มเปลี่ยนสีเป็นม่วงเข้ม เหมือนกำลังจะค่ำแต่เร็วกว่าปกติ ต้นไม้มีเถาวัลย์เรืองแสงเหมือนหลอดไฟจิ๋ว ขณะเดินผ่านหุบเล็กๆ พื้นดินเริ่มสั่นอีกครั้งเหมือนในถ้ำก้อง มันตามเรามาอีกใช่ไหม ไม่ อันนี้เหมือนโลกทั้งใบกำลังขยับมากกว่า
จู่ๆป่าเบื้องหน้าค่อยๆ เปิดออกเอง ต้นไม้เรียงข้างทางราวกับถูกสั่งให้หลบทาง และสิ่งที่พวกเขาเห็นคือ ปากถ้ำอีกแห่งหนึ่ง แต่ไม่เหมือนครั้งแรก ปากถ้ำนี้เรืองแสงสีขาวนุ่มๆ เหมือนทางออกที่ถูกจงใจเปิดไว้ ธนงยิ้มทั้งน้ำตา กอง เรากลับได้แล้ว แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะก้าวเข้าไป พื้นดินสั่นแรงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เสียงลมหายใจยักษ์ดังตามมาติดๆ
เสียงนี้คือเสียงของตัวเดียวกับที่อยู่ในเสาหินใต้ดิน ก้องตะโกน วิ่งเข้าถ้ำไปเลย เร็ว ทั้งคู่พุ่งเข้าไปเต็มแรง แสงสีขาวสว่างวาบเหมือนสายฟ้า โลกหมุนเหมือนถูกดูดอย่างแรง
เมื่อแสงดับลง ทั้งคู่รู้สึกเหมือนถูกโยนลงพื้นดินโครมใหญ่ พอลืมตาก็พบว่าตัวเองอยู่หน้าปากถ้ำแรกที่เข้าไปตั้งแต่ตอนเช้า ที่มีเถาวัลย์ปิดอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง เสียงนกป่าและลมของโลกเดิมกลับมาแล้ว แสงอาทิตย์เป็นสีเหลืองธรรมชาติ พวกเขาออกมาได้จริงๆ ธนงทรุดลงร้องไห้ เรารอดแล้วก้อง รอดจริงๆ แต่ก้องมองไปรอบๆอย่างผิดสังเกต เพราะข้างปากถ้ำมีคนยืนหลายสิบคน เป็นชาวบ้านและกู้ภัย หนึ่งในชาวบ้านร้องขึ้น เจอแล้ว เจอทั้งสองคนแล้ว กู้ภัยวิ่งเข้ามาหา คนหนึ่งจับไหล่ก้องแน่น พวกคุณหายไป10 วันเต็มๆรู้ไหม มัวไปไหนมา ธนงตกใจ อะไร เราหายไปวันเดียวเองนะ แต่กู้ภัยส่ายหัว เราออกตามหาตั้งแต่วันที่3วันนี้วันที่ 13 แล้ว ก้องกับธนงมองหน้ากัน ใจหายวาบ เวลาของโลกที่พวกเขาเข้าไปเดินไม่เท่ากับโลกนี้จริงๆ
ตอนถูกพาออกจากป่า ทุกคนดีใจที่พวกเขารอดมา แต่ทั้งคู่ยังอึ้ง จนกว่าก้องจะเอามือแตะในกระเป๋ากางเกง เขาเจอก้อนหินเล็กๆ สีฟ้าเรืองแสงที่ไม่ได้ใส่มาตอนเข้าไป ธนงก็เจอเหมือนกัน มันคืออัญมณีล้ำค่าที่มีรูปร่างเหมือนคริสตัลสวยงาม เขาทั้งสองจึงนำไปขายได้เงินมาก้อนใหญ่ เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาให้ดีขึ้นเยอะ จากที่ไปหาของป่ากลับได้อัญมณีล้ำค่ากลับมา แต่ก็แลกกับประสบการณ์ที่น่าทึ่งพอสมควร ซึ่งนี่แหละครับ คือเรื่องราวของสองเพื่อนเกลอที่ได้ไปเจอถ้ำลึกลับ ที่มีตัวประหลาดอยู่ข้างใน เป็นไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับค่ำคืนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ